สวัสดีครับกับผมนักเรียนนายร้อยยศวัศจันทิริมา ชั้นที่สี่ตอนวิศวกรรมแผนที่ เลขที่สิบเก้าครับ สวัสดีนักเรียนนายร้อยทุกนาย วันนี้ อากาศแจ่มใสเหมาะแก่การฝึก เดี๋ยวเราจะมาทำการฝึกบุคคลท่ามือเปล่า ท่าที่ใช้ในการฝึกวันนี้ เป็นท่าตรง จุดมุ่งหมายของท่าตรง เพื่อให้นักเรียนนายร้อย ฝึกเป็นแบบแผนเดียวกัน ของทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ ประโยชน์ของท่าตรง ท่าตรง เป็นพื้นฐานของทุกท่า ถ้าท่าตรงเราดี ทุกท่าที่ฝึกในท่าต่อไปก็จะดีตามไปด้วย ท่าตรงเป็นคำบอกแบ่ง ใช้คำบอกคำสั่งว่าแถวตรง ต่อไป จะให้ดูตัวอย่างจากผู้ช่วยครู ให้นักเรียนนายร้อยตั้งใจดู ว่าท่าตรง มีลักษณะอย่างไร เดี๋ยวจะให้ดู ตัวอย่างจากผู้ช่วยครู ผู้ช่วยครูขยับมาด้านซ้ายหนึ่งเก้าครับ ผู้ช่วยครูเอา ข้อเน้นย้ำ ในท่าตรง คำว่าแถว ให้นักเรียนนายร้อยสูดลมหายใจ เดี๋ยวจะสั่ง จากผู้ช่วยครูผู้ช่วยครูเอา สูดหายสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ให้ผู้ฝึกเนี่ย ได้ยินเสียงหายใจ ผู้ช่วยครูเอาตรง ในคำว่าตรง ให้ยกอก ยกอกอกผายไหล่พึง มือ ด้านซ้าย เรียงชิดติดกัน ปลายนิ้วชี้และนิ้วกลางอยู่ระหว่างตะเข็บกางเกง มือด้านขวา เรียงชิดติดกันทั้งสองข้างเหมือน นิ้วทั้งห้าเรียงชิดติดกัน เหมือนด้านซ้าย มือทางด้านขวา อยู่ชิดตะเข็บกางเกง ลักษณะมือที่อยู่ เดี๋ยวจะให้ดูจากผู้ผู้ช่วยครู เดี๋ยวจะสั่งผู้ช่วยครูขวาหันเพื่อให้ดูลักษณะท่าทางมือทางด้านซ้าย ผู้ช่วยครูขวาหัน
หนึ่ง สอง
มือทางด้านซ้าย อยู่บริเวณตะเข็บกางเกง มือตรงข้อมือไม่งอ ต่อไป เดี๋ยวจะดูผู้ช่วยครู ผู้ช่วยครูซ้ายหัน หนึ่ง สอง ท่าตรงที่ถูกต้อง หน้ามองตรง อกผายไหล่ผึ่ง มือทั้งสองข้างเรียงชิดติดกันอยู่ที่บริเวณตะเข็บกางเกง ขาทั้งสองข้าง ชิดติดกันปลายเท้า ห่าง สี่สิบห้าองศาหรือหนึ่งฝ่ามือ ต่อไปเดี๋ยวดู ต่อไป จะให้ทำการแยกฝึก จะฝึกเป็นสองห่วง ห่วงแรก จะทำการฝึกเป็นหมวด พอฝึกห่วงแรกเสร็จ เดี๋ยวจะให้กลับมาฝึกรวมกัน และทำการตรวจสอบ ในห่วงการฝึก จะฝึก สี่สิบห้า นาที พัก สิบห้า นาที ถ้าอากาศร้อน ข้อห่วงใย ถ้าอากาศร้อน เดี๋ยวจะให้จะปล่อยพัก และห่วงพักดื่มน้ำ ช่วงนี้อากาศร้อน เดี๋ยวเป็นโรคลมร้อน มีนักเรียนนายร้อยนายใดสงสัยหรือไม่ ห้องการฝึก ถ้ามีนักเรียนนายร้อยนายใดสงสัย เชิญเลิกแถว ครับ